สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วกับหนุ่มหมวกไม้ไผ่ หัวใจรักการตกปลา พ้อคือเก่าคือเดิมครับผม วันนี้บ่มีหยังก็มาหาตกปลาคือเก่าครับทุกคนพี่น้อง มื้อนี้พิกัดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียวเด้อพี่น้องเด้อ มาก็พี่ครับ กันมาหลายคนนะครับผม บ่เหงา มื้อนี้บ่เหงา โอ้โห สิเป็นจั่งใดครับ สิได้โตบ่ สิได้ให้ชมบ่มื้อนี้ก็ นี่ครับ พิกัดอยู่นี่ครับ อ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียว บรรยากาศสวยงามตามท้องเรื่อง บ่ได้ปลาก็บ่เป็นหยัง แต่ได้เอาเบ็ดลงน้ำ
ปลาอยู่เจ้านั่น มันเลี้ยวมาตั้งหั่นน่ะ
สวยงามครับ นี่ครับ
เลี้ยวหัน หันลูกชายอะ เบ็ดออก
ทีมงานครับ ทีมงาน สิได้บ่มื้อนี้มัน รอชมนำกันครับ รอชมนำกัน ชมบรรยากาศเบิ่งมาครับ
ว่างไปนี่
มานั่งชมธรรมชาติ นี่ไอเทมใหม่ ไอเทมมาใหม่ครับเนี่ย มีเบิดครบสุดครับ นี่หลิวก็มา งานหลิวก็มาครับ หลิวก็มา วันนี้หลิวก็มา เอาแล้ว ทีมงานเอาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ อืด ไปยังไงนี่ โชว์ โชว์เลย โชว์เลย โชว์เลยครับ โชว์เลยครับ มันเด็ก
นักเลยหมอ
มาสักตัวหน่อยจะได้มีแรงฮึดหน่อย
เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไงได้บ่ หนึ่งแต้มมาเลยครับ หนึ่งแต้ม อันนี้มัด 2 โล รอต่อไปครับ รอต่อไปเฮา ลามเลยครับ ตุนสงลาม เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับ <laughs> สิมีชุ่มยังมีแห้งกันสิ มาแล้วครับผม สงสัยจะจบไม่สวยงานนี้ โอ้โห ฝนมาแล้ว ฝนมาก็ไม่ถอย ใจยังสู้เหมือนเดิม ว่าซั่น ฝนมาแล้ว เอาไงดีดิ นนท์ เอายังไง ฝนมาแล้วครับ ดูฝนก่อน นี่ หัวใจนักตกปลา ลำบากแค่ไหนก็สู้ได้ แต่ใจไม่รักมันทำไม่ได้นะเนี่ย <laughs> พูด ลมก็มา สงสัยคลิปนี้จะจบไม่สวยครับทุกคน งานเข้าแล้ว ผู้รับเหมาอะไรไงมา พี่น้องเอ้ย เดินทางมาถึง ใกล้จะถึงนาทีสุดท้ายแล้วครับผม สำหรับวันนี้วันหยุดพักผ่อน 1 วัน ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยสรุป นี่ครับ มาดูผลงานกันหน่อยครับมาดูผลงานกันหน่อย งานเรามีอะไรบ้าง ไปชมครับไปชมผลงานเรา
ดึงออกเลย
ไปดูดิ
ดูดิดูดิ
เขาได้อะไรกัน เช้านี้ ถึงกับล่ามไปนะครับ ถึงกับล่ามโซ่ไว้ นู่นครับดู โอ้ย กี่โลเนี่ย จักโลประมาณจักโลดิ มันเข้ามาตัวเดียว วน
ป่าตุ้มไอ้ อ้วนได้ดีเนาะ
น่าจะ2 โล 3 โลครับผม แล้วก็ ตองอีกครับตองอีก
สอง ปุ่นสามตัว
นี่ครับตอง
สวยๆนะปลานี่
สวยๆกำลังลาบพอดีเลยครับ อยู่นี่อีก นี่กระชังอีกครับ นี่
สบายด้วยบอกดิ
ใส่ นี่ครับ ใส่ฝ่ามือเนี่ย ผลงานวันนี้ <laughs> ช็อตไม่เด็ดเท่าไหร่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม สรุปผลงานวันนี้ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ